แคทดุสิตาดวดำ เป็น makeup artist แล้วก็ beauty guru ULTIMA II Thailand ค่ะ มันเกิดขึ้นจากตัวเองอยากสวยก่อนนะคะ ตัวเองอยากสวยแล้วมันสวยไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นการทำให้คนอื่นสวย วันหนึ่งฉันอยากทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสวยขึ้นในลุคต่างๆ แบบนี้ค่ะ ก็ได้ใช้เมคอัพของทาง ULTIMA II เนี่ยหลายส่วนมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่แคทจะลองใช้กับตัวเองก่อน ซึ่งลิปทิ้นท์ของทาง ULTIMA II เนี่ยเหมือนไม่ได้ทาลิปสติกเหมือนทาบำรุงลงไปนะคะมันมีมอยส์เจอไรเซอร์วิตามิน E คอลลาเจนที่ผสมอยู่ในลิปสติก มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันบางเบา มันเป็นธรรมชาติ เหมือนไม่ได้ทาลิปสติกเหมือนทาบำรุง ติดทนยาวนานจริง ๆ อันนี้คือ confirm เลยบางทีพี่แคทออกงานหลายๆงาน พี่แคททาตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นมาส่องกระจกบางทียังตกใจเลยเอ้ยลิปยังติดอยู่เลย อันนี้ติดทนจริง ๆ ค่ะ Tint Spy by Cat.